TOEIC Click Me Up. Hello everybody. Welcome everyone. ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TOEIC Click Me Up with Teacher and Ann ครับสำหรับรายการนี้เป็นรายการเกี่ยวกับการเทคนิคการทำข้อสอบ TOEIC โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ part ที่ 5สำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการ ฝึกไปแล้วในการทำข้อสอบ part ที่ 5 นั่นก็คือ4ข้อด้วยกัน 101 ถึง 104สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกการเทคนิคการทำข้อสอบง่ายๆ แล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วข้อที่ 105 แล้วก็ข้อที่ 106 ไปด้วยกันครับ Are you ready? So if you are ready, so here we go. เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบข้อที่ 105 กันเลยนะครับสำหรับข้อสอบข้อที่ 105 เรายังอยู่กันในส่วนของ part ที่ 5 เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือ part incomplete sentences เราก็จะต้องเลือก คำศัพท์หรือว่าคำใด ๆ ก็ตามมาเติม เพื่อที่จะให้ประโยคนั้นมีความหมายสมบูรณ์ยิ่งขึ้น หรือว่าถูกหลักไวยากรณ์ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 105 ครับ วิธีการทำง่าย ๆ ข้อนี้ก็คือนะวิธีการทำง่าย ๆ ข้อนี้ก็คือสำหรับผมแล้วผมจะดูที่คำว่านะที่คำว่า 5 5 533 Beach Road อันนี้ผมก็ได้คำตอบมาแล้ว ซึ่งเป็นคำตอบที่เร็วแล้วก็ถูกต้องด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ให้เวลาคิดปุ๊บไม่ถึง 20 วินาทีผมก็สามารถตอบข้อนี้ได้แล้ว โดยไม่ต้องอ่านโจทย์อ่ะข้อนี้ตอบข้อไหนกันบ้างนะข้อนี้ถ้าดูจากตรงนี้ปุ๊บ keyword ตรงนี้เราสามารถตอบได้ทันทีว่า ตรงนี้มันบอกชื่อถนนให้เราเป็นชื่อเฉพาะ แล้วก็มีเลขด้วยแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นชื่อถนนพร้อมกับเลข เราก็ตอบได้อย่างมั่นใจเลยว่าเราจะต้องตอบคำว่า at โอเค เดี๋ยวผมมาจะอธิบายเพิ่มเติมข้อนี้ว่ารวมๆและหมายความว่าอย่างไร ทีนี้เขาบอกว่า participants in the walking tour โอเคก็บอกว่า participant ก็คือผู้ร่วมนะผู้เข้าร่วม in the walking tour โอเค ผู้เข้าร่วมในการเดินทางในการทัวร์ที่แบบทัวร์แบบเดินทาง should gather should ปุ๊บ should เป็น verb ช่วยนะหลัง verb ช่วยปุ๊บอยู่จำไว้เลย ถ้าสมมติว่าข้อสอบบางข้อเขาทดสอบเรื่องนี้ หลัง should อาจจะมีช่องว่างให้เราเติม เพราะฉะนั้นหลัง should ปุ๊บเนี่ยอยู่จะต้องตามด้วย verb ช่องที่ 1 verb ช่องที่ 1 ก็คือ verb มผ นั่นก็คือ verb ไม่ผันโอเค verb ไม่ผันเส้น เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นคำว่า gather อันนี้ก็ถูกตามหลักไวยากรณ์แล้วนะแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้โฟกัสที่เรื่องนี้เขาจะ มาโฟกัสอยู่ที่choice ที่เขาให้มา ทีนี้ถ้าดูจาก choice ปุ๊บเหมือนเดิม วิธีการทำข้อสอบก็คือดูจาก choice ถ้าเป็นแกรมมาเนี่ยเราอาจจะดูจาก choice ก่อน แล้วก็เราจะมาดูว่าวิเคราะห์ว่าเขาน่าจะทดสอบเรื่องอะไร ถ้าดูจาก choice ข้อนี้ปุ๊บ ถ้าเราดูจาก choice ข้อนี้ปุ๊บนะฮะก็แน่นอนแล้วว่าข้อนี้ข้อสอบข้อนี้ทดสอบเราแกมมานะทดสอบเราเรื่องแกมมานั่นก็คือเรื่อง preposition โอเค ทดสอบเรื่อง preposition ผมขออนุญาตเขียนแบบตัวย่อก็แล้วกันนั่นก็คือ prepo โอเค ทีนี้เรามาดูคำแปลนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยผมทำข้อสอบไปโดยไม่ต้องแปลนะ เพราะว่าผมใช้keyword นั่นก็คือ 533 แล้วก็ตามด้วยถนน แต่ถ้าเป็นสมมุติว่าชื่อถนนอย่างเดียวเนี่ยเราต้องใช้คำว่า on แต่ถ้าสมมติว่ามีเลขด้วยเราต้องใช้คำว่า at อันนี้จำไว้นิดนึงทีนี้เราไปดูคำแปลปุ๊บ with ถ้า with คำแปลก็แปลว่าด้วย หรือแปลว่ากับ ต่อไป at at ก็แปลว่าที่ โอเค at ก็แปลว่าที่ like อะไรที่นี้อาจจะมีหลายความหมาย ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ราวกับ หรือว่าเช่น โอเค หรืออาจจะแปลว่าชอบ แต่ในที่นี้ก็ไม่ได้แปลว่าชอบ เพราะว่าอันนี้ตามด้วยชื่อถนน แล้วก็สุดท้าย choice สุดท้ายก็คือ among among ก็แปลว่าท่ามกลาง ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ถ้าสมมติว่ามีอยู่หนึ่งคนกำลังนั่งท่ามกลางอยู่ อันนี้ท่ามกลางจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ท่ามกลางยกตัวอย่างเช่น ผมกำลังนั่งท่ามกลางบริเวณรถจอดที่เต็มไปเยอะหมดเลย อันนี้ผมอาจจะเป็นนั่งท่ามกลางแต่จริงๆนะไม่ได้ท่ามกลางสักเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติว่าผม move ไปตรงนู้นอาจจะไปยืนหรือว่าอัดวิดีโออยู่ท่ามกลาง โอเค so let's move ข้อต่อไป เรามาดูข้อที่ 106 ข้อสอบข้อนี้ถ้าทำให้เร็ว โอเค คิดไม่ถึง 20 วินาที ผมก็สามารถตอบได้เลยว่าข้อนี้จะตอบข้อไหน อ่ะ ผมดูตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ผมได้แล้วคำตอบที่ถูกต้อง แต่ว่าหลักๆก็จะมาดูที่ตรงนี้ อ่ะ โอเค ผมตอบได้แล้ว คุณตอบข้อไหนกันบ้างครับนะผมตอบข้อ C cat สาเหตุที่ตอบ C cat ก็เพราะว่าง่ายมาก โอเค ง่ายมาก ดูจาก choice ปุ๊บ ข้อสอบข้อนี้นะทดสอบ grammar แน่นอน เรื่องอะไรเอ่ย grammar น่าจะเป็นเรื่องของ pronoun โอเค pronoun ก็คือคำสรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม ซึ่งภาษาอังกฤษของเราก็มีอยู่แค่ 7 ตัวเท่านั้น I you we they he she it โอเค อ่ะ วิธีการทำข้อสอบข้อนี้เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าดูที่คำว่า best prices แล้วก็สามารถตอบได้เลย ถึงไม่ถึงตอบได้ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าวิเคราะห์กันอย่างไรกันบ้าง เขาบอกว่า the artist โอเค อันนี้ทำหน้าที่เป็นประธาน sent โอเค อันนี้ได้ส่งไปแล้ว รู้ได้ยังไงว่าส่งไปแล้ว เพราะว่าอันนี้เป็น verb ช่องที่ 2 โอเค เป็น verb ช่องที่ 2 ของคำว่า send นะ send นี้แปลว่าส่ง เพราะฉะนั้น verb นี้เป็น verb แบบ irregular verb ก็คือ verb ไม่ปกติ สังเกตง่ายมากถ้าเป็น verb ช่องที่ 2 ถ้าเป็นปกติประมาณ 80%เราจะมีการเติม ed แล้วก็มีอีกประมาณ 20%ที่มันเป็น irregular verb นั่นก็คือเราจะต้องผันนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ you ก็จะต้องแม่นด้วยในการท่องศัพท์ โอเค ก็บอกว่า the artist sent sent อะไร ตำแหน่งที่ตามมานี้มีประธานแล้วมีกริยาแล้ว เพราะฉะนั้นด้านหลังมันก็จะต้องเป็นกรรม อันนี้ก็ถูกต้องนะ อันนี้ก็ถูกต้อง แต่ทีนี้ เพราะเขาบอกว่า best pieces โอเค อันนี้เป็นคำนามแล้ว เพราะฉะนั้นคำที่มาขยายทำหน้าที่ขยายคำนามได้ เรามีคำอะไรกันบ้างคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนามได้ นั่นก็คือจะต้องเป็นคำ adjective เพราะว่า adjective ก็คือคำคุณศัพท์ คุณะแปลว่าลักษณะ เพราะฉะนั้นก็คือศัพท์ก็คือคำศัพท์ที่มาขยายคำนาม แล้วก็คำสรรพนาม แล้วเราก็มีมาวิเคราะห์กันว่า ข้อใดเป็น adjective บ้าง ซึ่งถ้าเราดูจาก choice ที่เขาให้มาคำว่า him him ในข้อนี้นะถ้า him นี่ทำหน้าที่เป็นกรรม โอเค ถ้าเป็นประธานก็คือข้อ D dog he นะ he นี่ทำหน้าที่เป็นประธาน แปลว่าเขา แต่ถ้าเป็น him ปุ๊บก็ทำหน้าที่เป็นกรรมถูกกระทำแสดงว่าข้อนี้ข้อ A ไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามันคืออะไรเอ่ย มันคือ object โอเค มันคือ object ต่อไป next ต่อเรามาดูคำว่า himself himself แปลว่าด้วยตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นด้วยตัวของเขาเอง อันนี้ก็เป็น pronoun แต่มันจะเรียกว่า reflexive pronoun reflexive pronoun ก็คือคำสรรพนามที่สะท้อนกลับไปหาตัวเอง สังเกตง่ายๆคำพวกนี้จะมักจะมีคำว่า by นำหน้า โอเค ต่อไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็น pronoun ต่อไปปุ๊บข้อ D dog ก็ไม่ใช่ เพราะว่า he นี่เป็น pronoun เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องเป็นข้อ C cat ข้อ C cat แปลว่า his แปลว่าของเขา โอเค ของเขา sorry ผู้เขียนผิด ของเขา เพราะฉะนั้นของเขาเนี่ย เราจะเรียกคำนี้ว่า possessive adjective โอเค possessive sorry possessive adjective ก็คือคำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตำแหน่งของมันเราต้องการอะไรเอ่ยนะตำแหน่งของมันเราต้องการ adjective ซึ่งข้อนี้ข้อเดียวที่เป็น adjective เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องจึงเป็นข้อ C cat ง่ายไหมล่ะครับ เห็นไหม เราใช้วิธีการทำข้อสอบเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเราก็สามารถหาคำตอบที่ถูกต้องได้แล้ว แล้วก็ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์และก็แกรมมาด้วย เทคนิคง่ายๆ ถ้าทำข้อสอบเป็นแกรมมาปุ๊บเนี่ย เทคนิคง่ายๆก็คือเราไม่จำเป็นว่าจะต้องแปลโจทย์ เราดู choice แล้วเราก็หา keyword แล้วเราก็สามารถที่จะหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วทันทีครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังและก็ผู้ชมคลิปนี้ในการพัฒนาการทำคะแนนข้อสอบ TOEIC ให้ได้คะแนนตามที่หวังไว้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ See you next episode. Thank you very much.